โอ้
อยู่เนาะ
แต่เฮาก็มาเจอตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ่บอลงูกัดติ เจ้าอยากว่านนั้น บ่จึกดูดพิษของไห้บ่ อันนั้นก็
ยันงูมีพิษดูดไว้ก่อนก็ดี
อยู่บอนได้จ้ะอันงูกัดนะว่าจังไห้อันบ่จึกอันดูดของไห้นะ
ตอน นี่เด้
ใช่
นี่
โอ้
โอ้ยบ่ไหวดอกนึกว่ากัดบนแขนนี่ก็พอดูดในอยู่
โห
โปรตีนรถโปรตีนกับเขาครับไอ้บอย พานนั่นน่ะบ่ได้บ่ได้
เล็บครบอีก
นี่ย่านแต่ มันหัก
ได้เรียบร้อยจับจองที่พัก โอ้นอนหันเนาะ
จังว่า
ทางไหนพ่อบ้าน
นี่
เออ
มันอิสระเสรี อยู่ใส่ก็ได้ต้นไม้ใดก็ได้
แมน สบายเลย อยู่แคมๆน้ำได้ นี่น้ำอยู่นี่ กินอยู่นี่เงียวอยู่นี่ สบาย คะแนนจะขี่
มันยังก็บอกไกลขี้เนาะ
<laughs> ไหน
เอาบ่นี่เออ
นอนนี่ โอ้มาเจาะเลย
คักแล้วได้นะ ผูกใส่เครือเขา
โอ้แจมแจม เบิกอันนี้พอเป็น อันนี้พอเสร็จรับเลยปะ <laughs> ไหนแค่มันนอนง่ายแท้ ว่ากู รับเลย อ่ะ
กำลังฝัน
นี่ก็พากันจับจองที่พักนะ อ่ะ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ นี่ก็มาอยู่ จุดนี้ก็คือเขาห้องแกงน้ำเต้าทุกคนนะ พวกเขาก็ใหญ่พากันมาอยู่นี่ นี่แหละอยู่แคมๆน้ำแล้วก็หาอยู่หากินกะ จักสีสะดวกสบายหรือว่าอะไรเฮาก็ยังว่ากันบ่ได้ เดี๋ยวมื้อแลงพุ่นแหละแต่ว่าของกินเฮานี่เพียบได้ถือว่า อาศัยว่ามาเที่ยว มาอันนั้นบรรยากาศ เพราะว่า พวกปูปลายังเฮาเตรียมพร้อมเลยเด้ของกินเฮาก็ถือว่าหลายแหละ
ไปใช้เป็ดอยู่หัน
แต่ว่าพวกเฮาก็สิได้ใช้หม้องป้าไว้อยู่ละอยู่โซนเทิงพุ่นนะมันสิเป็นห้วยโค้งไปเลยทุกคน ปกตินี่ปลาลายได้ส่วนนี่พวกเฮายังใหญ่ลงมานะ แล้วก็มื้อแลงก็สิได้พากันหาใส่เบ็ดใส่หมองพุ่นละเลาะลงไปทางนั้น
อันนี้อยู่ไสอ่างน้ำเต้าบ่
อ่างน้ำเต้าแกงน้ำเต้า
โอ้ พังตัวซื่อกับป้าช่วงสีร้ายแหละ
เออ
จนน้ำเต้า
ไหนเห็นยังกินมัน
ต้มปากตำหุ่งนี่ล่ะ
ต้มปลาคอใหญ่กับตำบักหุ่งเนาะ เถอะอะไรคือได้ยินเสียงเสือ ฮะ
แถวนั้นได้ชื่อกันเบิ่งดู
ดูเลย เบิ่ง เสียงเสือไหมใช่ ไหน
อืม
บ่พ่อไปบิณฑบาตหรือบ่กระเดกกระดอไร
อืม
บรรยากาศไห้ขนาดได้เป็นตะนอนขนาดทุกคน ตอนนี้ทีมงานเขาก็พูดละบางคนก็ไปหาเลาะเลยได้ โอ้โห ทีมงานเขาก็คั่วปลาอยู่พู คั่วปลาคอใหญ่นะ ออกมาส้นนี่ก็ ทางเขตนะมันจะเป็นเส้นทางไปอีกนะ อยู่ทางหน้านะสิมีห้วยอีกห้วยหนึ่งเลยทุกคน ห้วยใหญ่เลย โอ้ไหนได้นี่ปอ นี่ปอขอตึกเบ็ดมาขึ้นนะ
ถือแล้วกัน
ตัวใหญ่ค่ะก็เลย
ยานมันไปแล้วก็เอาเหล็กแหลมแทงพร้อม สมบูอยู่เบ็ดเฮา
อันนี้ปลา หัวสวย หรือว่าปลาข้าวต้ม
มา ขอกระต้ม
อยู่บ้านเฮานะ
เกล็ดมันต่างได้เกล็ดมันแลบๆจะไข่คือเกล็ด
หม้อหนึ่งเฮานี่มาตรฐานได้
โอ้เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้ทั้งต้มทั้งแกงสารพัด
ต้มชั่วโมงนึง
เออ ปลาก็ตัวบักใหญ่ สองตัวโลด
เอ้ย
เป็นไงอื้ยโลด
ฮ้อน
เออ ต้มปลาคอใหญ่ใส่ใบมะขาม ใส่หม้อพร้อม
เบิ่งปุ่นนะ
เอาเจ้าเฮ็ดแนวได้โอ้น้ำเต็มหม้อบ่นี่ฮะ
เอ้า
โพดโพเลย
โห เฮ็ดแต่นั่นโลด
ฮะ บ่เห็นยังบ่บอลนั่นนะ
มันบ่แม่นน้ำเต็มหม้อมันปุ้มขึ้นจังหวะ
เอออันนี้ได้ เจ้าว่าเจ้ายันบ่พอกินแล้วไปเติมจนเต็ม
บ่
มักสดน้ำบ่
มัน
โพดเลยได้
ปุ้มขึ้นมานี่จนมันสิล้นแล้วนี่นะ กล้วยๆอ่ะพอละ
โอ้ป้ากับไข่ปะ เห็นว่ากะ
เออถ้วยเฮาหลายอยู่
งามขึ้นหลายไปเลย
ว่าด่านมึงงามเด้
ไข่ไก่ ลายหน่วยนี่
เออ โอ้
กูเหลือล้น
เอาไหนตัวน่ากินแต่นำ
อันนี้นี่
มาเอามาให้หมด
ไม่ใช่
ใส่แต่ต้มใส่แต่แกงนี่
โอ้สัมเพาะว่าต้มแกงนี่ก็ยัง
ปีบยังอยู่
3ถ้วย4ถ้วยเลยโอ้ เอา ตำมาหุงอีก ตำได้ไหม
นี่อันจำนี่เลยจังข้ามโมโหตา
รออยู่ใหญ่ บ่บอน
นี่นะ
ลืมยังว่าได้เนี่ยใช้ใส่มันน่ะ
ใส่มันดอกอยู่ในนี้แหละ
แม่นบ่กันจันบ่มันนะมื้อแรงเชีย
อืม
เบิ่ง
ใส่เหียใส่ประมาณเลยบ่
<laughs>
โอ้ใส่เฮียจะบ่มันนะเอ้ย
อ๋อเดี๋ยว
ติดไข่มานำพอ
ยังเรืออยู่โอ้โกย
ก็ว่ากินจะหนาวแล้วเฮ้ย
โอ้อย่ามัน ห่อนปันเนี่ยได้ โอ้ ปลาคอนี่
เข้าอย่างเยอะ
สุดคักกันได้ใส่มันนี่แหละทุกคน
มันยังบ่แล้ว มันยังบ่แล้ว
อ๋อต่ำนั้นนะ
โอ้บ่มีสากคือบ่
อ้าว ตอนนี้เขานั่งท่ากินได้นี่นะ
นั่นก็กินแต่กินบางได้นี่คือใส่ปลาขอมันขึ้นหน่อยๆ
เอาจากแล้วจ้ะ
ปลาเดี๋ยวมันมีสองตัว
มีสังโตไปทำหมอผู้เฮ็ดดินะ
แต่กินนะ ได้กินนะได้กินใส่ปลาน้อย มื้อแรงจะได้กินแต่ตัวน้อยแล้วมื้อแรงนะ
อืม
เอออยู่ใช่วะ
ยังอยู่ได
ยังอยู่บ่ในใช่ ฮะ
ยังอยู่
บ่
ยังอยู่แต่ห้วยพู้นแหล้ว
ยังอยู่ แค่นี้แหละ
แม่นบ่ โอ้โหยกินแต่มื้อแรงจะได้กินปลาน้อยแล้วมื้อแรงนะ ย่างเด้อสิได้กินปลาใหญ่
อืม
เออ
ยังอยู่ยังอยู่ใครจะเป็นผู้โชคดี
อะไรบ่ บ่า
ขับชื่อน้อยนึงเข้มแล้วนะ เป็นแนวงบชื่อหมด
มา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 
เบิ่ง
ต้มปลาเลย
โอ้ตำมะหุงกะ
อืมอืม
ตั้งกลางคืน
อืมอืม
โอ้ยหวานอุกใจเลยเฮาดิ
อืม
ยำมันหมดนี่นะ
อืม
ได้มักลุงหมด
นักลุง
เรียบร้อยแล้วมา
อืม
อ้าว
นี่ลุย
เออ
เข้าง่าย4 โมงแล้วมั้งบ้านนี้
กี่โมงแล้ว
อ๋อท้อง เดี๋ยวนี้ได้
เขาง่ายเขาแรกเนี้ยอันในเดียวก็ยุ
จำพ่อจังหิว
ตำหู จนเครื่องกระซ้ำ
อืม อืม อืม
สุดยอด
มาได้กินข้าวน้ำกันทุกคน ต้มบ้าคอใหญ่
ยังอยู่ได้ใส่มันนะ
ยังอยู่ใช้อยู่ในท้อง
ดูแล้วนี่นะ
อะไรบ่
เอาอะไรนะ
โอ้ยเบิ่ง
เบิ่งหากันไหม
เบิ่งซาเบิ่งก่อน
ต้นไม้เอาไม้
เบ็ดไม่ล้นสักนะ
เป็นไงเจ็บขนาด
อืม ผักอันน่ะ
ที่สุดของที่สุดนี่แหละต้มปลา
มา
มากินข้าวน้ำกันทุกคน
อ
อุ้ยื
ม
หิวเลย อ๋อไผกินคำใดก็เฮ้ย
กินข้าวแรกเนาะ
ตำหุ่งกันแบบคักขนาดนะ
เจ็บเลย
ได้บ่บวง
ผู้คนอยู่ดิ ไปช่วงนั้นบ่วงท้องกลางเราบอกไง คอยละเครื่องใช่ไหม เอาบ่วงเดียว
ไหนได้ กินข้าวเรียบร้อยสิพากันไปทางใด
แถวนี้แหละ
เออ
หาเวิร์นเบิ่งแถวนี้ก็
อันไหนเอาให้ได้มื้อนี้
ตามคำ
เฮ้ย
เมดพื้น
ถ้า
ไผสิไป
จะได้ฮะแหละ
พ่อนะให้ได้อยู่ดอก
ไผสิไปถอดหายใจได้ไว้นี่รถ
ถ้ามันโผล่นั่น ได้แล้วนะ
บ่บอนยันฟันบ่แม่นเนาะ ยันทอฟันน่ะ
จากแล้วว่าบ่ได้ได้อาจจะเป็นมื้อนี้ก็ได้
อย่าได้จะฟัน
เอ้ย สุมไผ่จิหรอ
เพราะว่าแถวนี้มันหลายได้
ดังไฟเลย
ดังไผ่ถา
จุ่มไฟทารถ มันหนาว
หนาว
เจ๊แมน พอมาอยู่ไกลแคมน้ำเด้
โอ้
ไหนทีมงานเฮา
บ่
ใจมองบ่
เออมองกับเบ็ดแล้วเขาถนัด
ใจมองกับเบ็ดทางนี้
คำๆก่อนจะไป
ต้มน้ำมันต้มน้ำเสือ
ไหนนายพันเฮา
ในพันใหญ่นะ ในพันใหญ่
ในพานเนี่ย
เนาะ มองกับเบ็ด คือเก่าเนาะ
โย่
โอเคตามนั้นละ
นั่นไหน
เอาส่วนเฮาก็คือเก่าทุกคนไปหาใส่กระแตบ ไปหาใส่อัน กระแตบนะเพราะว่า เฮาใส่อยู่พูนะมันบ่ถือ ได้ตัวเดียวแหละถือกะ เดี๋ยวมื้อนี้ เลาะ ใส่ขึ้นไปทางผู้บัดตอนเฮากลับมื้ออื่นนะเฮาก็ เลาะเลย ก็ เมื่อเลยนะจักสิถือบ่ถือแล้วก็ท่าเบิ่งนำกัน ในมื้ออื่นทุกคน ครบบ่จักลาง14ไป นี่เลาะมาใส่กระแตบก็ ใส่ลายดังเลยแหละ นี่เดี๋ยวเราใส่ในระหว่างทางเมื่อเลยได้เลาะตามแคมทางไป อันนี้เป็นด่างสุดท้ายเลย เอาใส่ปลานี้เลย ไป บ่ปอน
ฮะ
งูกัดเด้
อยู่ว่างูกัดพู้นแหละ
แต่ เจ้าเห็นเจ้าเว้าอยู่หันนะว่าเจ้าอยากว่านนั้น บ่จึกดูดพิษของหายบ่
ทำ
ฮะ
อันนี้ฮะ งูใช่
ได้อยู่บ่
อยู่มันบ่จักแล้ว
บ่เห็นเลย
จะงูยังเว้าอันใดก็
ยันงูมีพิษดูด้วยก่อนก็ดี
อยู่ บอนได้จ้ะอันงูกัดนะว่าจังไห้อัน
ตอน
บ่จึกอันดูดของหายนะ
นี่เด้
ใช่
นี่
โอ้ยบ่ไหวดอกนึกว่ากัดบนแขนนี่ก็พอดูดในอยู่
โอ้โห
โปรตีนรถโปรตีนกับเขาครับไอ้บอย พานนั่นนะบ่ได้บ่ได้
เล็บครบอีก
เอ้าเห็นห้อยสองอัน
ตาย บ่แม่นเตะน้ำนะ
อยู่
ฟาดรถดูดแล้วเพราะว่าอันเตะน้ำ
ดูด ถ้ามันเป็นงูมีพิษได้สะ
อันตรายเด้อเนาะ
ถ้ามันเตะน้ำก็ใครแน่
ไม่ได้ไปจึก บ่ได้เด้อเนาะ
โอ้ยจะเตะน้ำไว้กับบ่ตก
ก
ฟาดอันูดูดแล้วแล้วว่าเตะน้ำไว้โอ้โห
ไหนอันพัดแนมาหรือยัง ยังอยู่
นั่นเหรอเห็นไอ้บัดนึง
โอ้เห็นเพิ่นนายอยู่บ่
เห็นเพิ่นได้แสดงว่าเห็นเพิ่นแล้ว
ไอ้บัดนึง
เสียงไอ
เออได้ยินเสียงไอ้นะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงไอ้บัตรหนึ่งเนาะ
แมนแมนแมน
โอเคโอเคนับหนึ่ง หนึ่งแต้ม
เออ
จังได้นะพัน
บ่เจอยัง
บ่เจอยัง มิดอิมซิม
นิดชิมมีอย่างเกิดขึ้น
โอเคเดี๋ยวจังได้กะ หาปูหาปลาพุ่นละ อ่ะนั่นแหละทุกคน ทีมงานเฮากลับมา บ่มีหยังเกิดขึ้นนะสำหรับมื้อนี้ แต่กลางคืนนี่ก็ คือเก่าทุกคนหากันปูกันปลา มากินนั่นแหละแต่ว่า อยู่อัน ในกระสอบก็เฮาตุนไว้หลายอยู่ได้ พวกปูปลาก็พอได้กินนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ ไปหาเลาะอีก ได้สำได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันทุกคน
เอารอไก่นี่ก็ได้
ฮะ วังได้นี่ก็พากันไปการนะนี่การปลาก็ได้อยู่
อยู่เนาะ
แต่เฮาก็มาเจอตัวนี้
ย้อนหัวมันลง
งูลาม งูเหลือม
เหลือมน้อย
งูเหลือมน้อย โอ้โห
ลูกมันเนาะ
เป็นงึ่งอยู่ บ่แม่ เจ้าได้จังหวะได้อีกตัวหนึ่ง
อ้าว
แสดงว่าเจ้าน่ะได้อีกตัวหนึ่ง
พอได้อีกตัวนึงใหญ่พร้อมนะ
งูเหลือมมันได้ อ๋อตัวนี้ใช่
กลัวนี่แหละเหงาอีก
ยาวพร้อม เลย โอ้ย งูยังอันนี้ฮะ
<laughs> มันไหล
เออ โอ้มันไหลดิ
โอ้ยมันไหลเฮา
ไหลอยู่เท่าได้นะ
ไปเบิ่งก็เดินทางจะลง
พันเอ็ดห้องซะ เห็นตำลังมายางมาทำ
เรื่องงูนี่
โอ้
จำเห็น
เรียบร้อย
โอ้โห ไว้ไปดิ
คือว่าเฮาได้ตัวนี้แหละ อันน่ะกินกะเฮ็ดได้กินอันนี้ฮะ บ่กินบ่
เผาไว้
ใช่ป้าเสียบ่หลายปานใดมื้อนี้
ไปปะตอง
พอได้กินอยู่ ลงไปส้นนะฮะ ปลาลายบอน มองอันเฮาไปอันน่ะหมู่นั่นเด้ มองเฮาไปลัดหมู่แล้วมันเป็นทางแยกลงไปน่ะ นะฮะเลย
ปลาตองนี่ ฮะปลาตัวที่มัน ค่อยๆตายเก็บไว้ มันปลาดุกปากแข็งมันกิน หิวมาก
แย่งกับบ่
เห็นบ่
เอ้าข่อยมันก็ยังปากเด้ ปรากฏดอกเจ็บแล้วนะ
ปักแข็งเลย
กบ ป้านะก็ นะอยู่ได้ปลา ปลากัง
กังหลาย
ไปเจอปลาดุกในหันนั่นโอ้ตาสะออน กันแม่นเอาแลมแท่งได้หมดนะก็คักเลย
โอ้ปลาก็ได้หลายเนาะ
โอ้ ปลาเน็ต อ๋อโธ่ หยังอันนี้ฮะ
อ๋อโธ่ แกง
แกง
เจอปิงมาหลาย
แกงปลา
ยังเห็น
จำ
มากินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อทุกคน
กินรอ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้พักผ่อนนะบัดนี้ เดี๋ยวจังได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาจบเพียงส่ำนี้แหละทุกคน
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
ดี